สวัสดีวันอาทิตย์ที่ 28 เมษายน พ.ศ. 2567 นะครับ วันนี้เหมือนเดิมนะครับ อยู่กับผมนายฮ้อยทีมงานพ่ออำนวยนะครับ วันนี้ผมจะพาพี่น้อง FC นะครับ มาดูวัวที่ปิดการขายและก็ยังไม่ได้ปิดการขายนะครับ ทั้งหมดมี 11 ตัวนะครับ ชุดนี้นะครับ นี่เรา จะมาดูวัวกันนะครับ วันนี้ในช่วงเดือนที่ร้อนมากนะครับ ทางบ้านผมนี่อากาศร้อนมากนะครับ เวลานี้ก็ ต้องดูแล วัวด้วยนะครับ เพราะว่าอากาศร้อนมากนะครับ บ้านผมก็ 44 องศานะครับ สุโขทัยนะครับ ไม่รู้ว่าที่พ่อแม่ FC ทางภาคอีสานนะครับ จะร้อนเหมือนกันไหมนะครับ ไปเดี๋ยวเราไปดูงัวกันนะครับ นี่ชุดนี้นะครับ มี 11 ตัวนะครับ ทั้ง ตัวผู้นะครับ เป็นพ่อพันธุ์นะครับนี่ตัวผู้จะเป็นสีดำนะครับ หนังดีครับตัวผู้ เอาไปพัฒนาสายพันธุ์นะครับ ลูกค้าก็โทรมาหาตั้งแต่ก่อนสงกรานต์นะครับ ชุดนี้นะครับ สั่งจองล่วงหน้านะครับ ติดท้องประมาณ4ตัวนะครับ ชุดนี้ นี่นะครับนี้นะครับ ตัวนี้เป็นวัวลูกหนึ่งนะครับ เนี่ย ไม่ใช่วัวสาวนะครับ น่าจะติดท้องเลยครับ ตัวนี้นะครับ เป็นวัวสาวลูกหนึ่งครับ นี่นะครับ นี่นะครับ ตัวสองนี่นะครับ เป็นพื้นเมืองนะครับ นี่ นี่ครับ นี่นะครับ ที่สามนะครับ ตัวที่สี่ตัวนู้นนะครับ ชุดนี้นะครับ อยู่ในวงเงิน 110,000 พร้อมส่งนะครับ รวมค่ารถเบ็ดเสร็จนะครับ ผมก็ ทำยาพยาธิแล้วก็ยาวัคซีนแล้วก็จะสวมสะพายนะครับ จะขึ้นรถกัน ในวันนี้นะครับ ขนส่งโดยรถ สี่ล้อกลางนะครับ เป็นรถของน้าเมธนะครับ ทีมงานน้าเมธไปนะครับ วันนี้นะครับ11 ตัวสวยๆนะครับ ดูวัวนะครับ 110,000นะครับ ตัวผู้1ตัวตัวเมีย10 ตัวนะครับ แล้วก็พร้อมค่ารถนะครับ ค่ารถก็อยู่ที่ประมาณ 12,000นะครับนี่ ที่เหลือก็จะเป็นค่าวัวนะครับ ค่าวัวก็ ไม่ถึงแสนนะครับ 90,000 กว่าบาทนะครับ11 ตัวนะครับ พี่น้อง ถ้าพี่น้อง FC ท่านใดสนใจก็ทักไลน์โทรหาได้นะครับ เบอร์ 0918600697 นะครับ โทรมาได้เลยพี่น้องเอ้ยหรือว่าจะเมมชื่อเป็น นายฮ้อยนะครับ ผมนายฮ้อยเมมชื่อไปเลยจะได้ขึ้นไลน์อัตโนมัตินะครับ หรือว่าจะมาดูก็มาที่หน้าโรงพยาบาลกงไกรลาศนะครับ ผมอยู่ตรงข้ามนะครับ เข้ามาก็ประมาณ1 กิโลจะเห็นป้ายดูดดื่มคาเฟ่นะครับ ซ้ายมือนะครับ สังเกตดูซ้ายมือนะครับ พี่น้องเลี้ยวเข้ามาเลยนะครับ จะเจอฟาร์ม ของผมนะครับ มาดูเที่ยวมาชมหน้าคอกกันได้นะครับนี่ นี่ครับส่วนใหญ่ก็จะเป็นแดงๆนะครับ สีแดงๆนี่นะครับพ่อคุมฝูงครับหนังดีครับ อนาคตพ่อพันธุ์นะครับตัวนี้นะครับเอาไปคุมฝูงนะครับ ชุดนี้นะครับจะไปที่ จังหวัดหนองคายนะครับอำเภอเฝ้าไร่นะครับเป็นเขตติดต่อระหว่างบึงกาฬนะครับ เห็นบอกว่า ติดตามมานานแล้วนะครับมีแปลงหญ้าเตรียมคอกเตรียมแปลงหญ้าพร้อมแล้วก็เลยโทรสั่งก่อนนะครับสั่งก่อนประมาณ2 อาทิตย์นะครับ ต้องแจ้งให้พี่น้องทราบนะครับถ้าจะเอาวัว10 ตัวขึ้นไปหรือว่า20 ตัวก็ต้องแจ้งล่วงหน้ากันก่อนนะครับเพราะว่า วัวช่วงนี้นะมันจะไม่ค่อยมีตัวเท่าไหร่นะครับหาตัวจะลำบากสักนิดนึงนะครับแต่ก็ราคาก็ยัง ถูกเหมือนเดิมนะครับราคาก็ยังเบาๆเหมือนเดิมนะครับไม่พอแรงนะครับน่าซื้อเก็บมานะครับถ้ามีที่มีทางแล้วก็มีใจรักนะครับ นี่นะครับเลี้ยงไปผมว่าต้องขึ้นแน่นอนนะครับอีกไม่นานนะครับช่วงนี้ซื้อเก็บได้ซื้อเก็บเลยพี่น้องเอ้ย นี่นะครับ ไป ไป ครับสนใจก็มาเที่ยวหา ดูมาชมกันมาเที่ยวหากันได้เลยนะครับสนใจนะครับ เดี๋ยวผมก็จะสวมสะพายให้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันที่เป็นคู่แม่ลูกนะครับเป็นคู่แม่ลูกเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับ นี่นะครับกำลังกินนมพอดีเลยนี่ครับ เป็นไทยใหญ่นะครับแบบนี้นะครับเป็นลูกผสมนะครับ เป็นลูกเพศผู้นะครับ อันนี้เป็นลูกเพศผู้พี่น้อง นี่นะครับ คู่ละ 18,500 นะครับมี2คู่นะครับ นี่ลูกก็ประมาณ3ตัวนะครับนี่ลูกเพศผู้นะครับแม่โครงใหญ่นะครับโครงสร้างใหญ่มากนะครับ นี่ครับอาจจะมืดสักหน่อยนะครับพอดีผมติดไฟไล่ยุงนะครับไฟแบบนี้ครับกันยุงได้นะครับได้ผลนะครับพี่น้อง แต่เป็นนางแดงนะครับตัวนี้นะครับ <coughs> นี้อาจจะดูมืดสักหน่อยนะครับ อันนี้จะเป็นวัวสาวนะครับสูงประมาณ 1.25 เมตรนะครับเครื่องหู ดำนะครับโบ๊ท นี่ครับวิ่งไปแล้ววิ่งไปแล้ว นี่นะครับมาดูไม่ชัดเจนเท่าไหร่นะครับถ้าสนใจก็ add ไลน์ให้ดูได้นะครับทักไลน์มาเลยนะครับผมจะส่งให้เป็นคลิปวิดีโอนะครับนี่จะเป็นคู่แม่ลูกนะครับที่ว่า 18,500นะครับลูกเพศผู้นะครับลูกก็ประมาณสักเดือนกว่าๆนะครับแม่โครงสร้างใหญ่นะครับ มาเลือกมาชมเอากันได้เลยนะครับมี3คู่นะครับนี่คู่ที่2นะครับ อาจจะไม่ชัดเจนเท่าไหร่นะครับถ้าชอบก็ทักไลน์หากันได้เลยเดี๋ยวผมจะส่งให้ดู นะครับส่งให้ดูกันอีกทีนะครับนี่ สวยๆสดๆวัวเราก็ยังมีเข้าใหม่นะครับมี3แม่นะครับแต่อีกแม่หนึ่งอยู่คนละคอกนะครับ ถ้าชอบทั้ง3แม่ก็จะ ส่งลูกให้ดูได้นะครับเป็นลูกเพศผู้ทั้ง3ตัวนะครับ น่าซื้อมากนะครับเมื่อก่อนแบบนี้ก็อยู่ที่ 27,000 ถึง 28,000 นะครับนี่แต่เดี๋ยวนี้เหลือ 17,000 ถึง 18,000 เหลือ 18,500 นะครับพี่น้องเดี๋ยวนี้ราคาก็ยังร้องนะครับราคาชอบก็คุยได้นะครับต่อรองได้ นี่นะครับสำหรับวันนี้ผมนายฮ้อยทีมงานพ่ออำนวยนะครับขอฝากคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้นะครับแล้วก็ขอขอบคุณลูกค้านะครับที่ติดตามผมนะครับสวัสดีครับ